รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Auto Motor Thailand นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวของรถกระบะมานำเสนอ รถซิ่งสายคลองเอยหรือวัยรุ่นสร้างตัวต้องดูเทปนี้ครับ เรื่องราวของ Toyota Revo Z Edition ในรูปแบบของ Razer Package นะครับ ที่บอกว่าเป็นรถซิ่งที่น่าสนใจประจำวันนี้จะเป็นยังไง ส่วนในช่วงท่องโลกยานยนต์นะครับ Mazda ผุดโปรเจกต์ใหม่กับ Mazda Fast Service ครับ การบริการตรงนี้นะครับเป็นการบริการในรูปแบบของ Quick Service 30 นาทีเท่านั้น กับการบริการเช็คระยะรวมถึงเป็นแบตรายละเอียดเป็นยังไงตามรับชมกันให้ได้ ส่วนในช่วงรู้ก่อนขับกับ Isuzu นะครับ หลังจากที่เตรียมรถลุยฝนกันมาแล้ว วิธีการขับขี่รถในช่วงหน้าฝนนี้มีอะไรบ้างมีคำตอบให้ครับ ทั้งหมดนะครับรอท่านผู้ชมอยู่หลังโฆษณาครับ
ตอบทุกความสำเร็จเป็นหนึ่งเดียว สะท้อนตัวตนที่เหนือกว่า All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
Originality redefined.
ออกไปเติมเต็มความหมายให้ชีวิตสไตล์ใหม่ เลือก Mazda CX-30 หนึ่งใน SUV หลากหลายรุ่นจาก Mazda CX Series
จุดหมายใหม่ท้าทายได้ไม่สิ้นสุด Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ออกไปเติมเต็มความหมายให้ชีวิตสไตล์ใหม่ เลือก Mazda CX-30 หนึ่งใน SUV หลากหลายรุ่นจาก Mazda CX Series
วันนี้ผมมีเรื่องราวของกระบะซิ่งครับ รถซิ่งสายคลองหรือวัยรุ่นสร้างตัวพลาดไม่ได้ กับรุ่นพิเศษจาก Toyota Hilux Revo ครับ นั่นก็คือ Toyota Hilux Revo Z Edition Razer Package ครับ ก็รุ่นนี้นะครับแต่งซิ่งมาโดยเฉพาะแล้วก็เอาใจในด้านของคนรักความเร็วด้วย ตัว Revo Z Edition คันนี้นะฮะก็มากับตัวโคมไฟเป็นแบบ Multi Reflector นะครับ ไฟข้างในนะครับหลอดก็จะเป็นในรูปแบบของตัวฮาโลเจนอยู่นะครับไม่มีตัว daytime มาให้นะฮะ ยังแอบไว้นิดนึงกับความหรูหราที่ Revo Z Edition มีนั่นก็คือตัวขอบของกระจังหน้าที่เป็นแบบโครเมียมนะครับส่วนภายในกระจัง เขาใช้สีดำเป็น No Black ดำเงาเข้ามาก็ส่งกันดีนะฮะความหรูหรากับความสปอร์ตที่มีแล้วก็ตรงกลางกันชนตรงนี้ท่านผู้ชมจะเห็นในรูปแบบของสติกเกอร์ที่คาดไว้กลางฝากระโปรงและด้านข้าง ด้านกันชนครับก็มีการเติมในเรื่องของสปอยเลอร์ล่างนะครับ ส่วนด้านข้างสปอยเลอร์มีมาเช่นเดียวกันกับด้านหลังเท่ากับว่า ตัวของ Razer Package นั้นเป็นเรื่องของ Aero Part ที่เข้ามาเติมในรูปแบบของความสปอร์ตให้กับกระบะ double cab หรือกระบะ4ประตูคันนี้ได้อย่างลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับล้อแม็กที่เพิ่มเข้ามานะฮะเป็นของ Lenso รุ่น D1 พร้อมกับยางเป็นยางขนาด 255 50 18 แต่ตรงนี้ ทาง Toyota แต่งขึ้นมาโชว์เฉยๆไม่ได้ fix ว่าคุณออกตัวของ Razer Package ไปแล้วจะได้ล้อแม็กแบบนี้ไม่ใช่สามารถเลือกได้เองนะครับ จากฝากระโปรงหน้าครับกระโปรงหลังก็มีสติกเกอร์เช่นเดียวกันตัว Revo เองเนี่ยเสียดายไปนิดนึงฮะตัวช่วยผ่อนแรงของฝาท้ายยังไม่ได้ติดมาให้นะครับ น้ำหนักใช้ได้เลยทีเดียวครับ ไฟเบรกตรงที่3มาฝังไว้กับตัว ฝากระโปรงท้ายนะครับแล้วก็บันได ถูกเอาออกไปนะครับไม่มีบันไดติดมาให้รถซิ่งส่วนใหญ่เห็น ไม่มีบันไดกันอยู่แล้วก็จะไปติดพวกเป็นบาร์พิเศษเข้ามานะครับตามสมัยนิยมกันไปนะครับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะครับ 2.4 ลิตร แรงม้าเดิมๆให้ที่150แรงม้าพร้อมแรงบิด400 นิวตันเมตรแต่กล่องซิ่งของ Ultra Boost ครับ ทำมาเพื่อเพิ่มสมรรถนะแรงม้าขึ้นอีก30กว่าตัวเลยทีเดียว เกียร์นะครับระบบส่งกำลังเป็นแบบธรรมดาผมเลือกเอาธรรมดามาใช้ครับเนื่องจากว่าไม่ได้ใช้เกียร์ธรรมดามานานแล้วเกียร์ธรรมดาเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ6จังหวะนะครับเดี๋ยวไปลองกันดูครับว่า คำพูดที่รถซิ่งเขานิยมกันว่าสับโดดสับโดดนั้นน่ะ สมรรถนะของ Revo Z Edition Razer Package เป็นยังไงพร้อมกับรีวิวภายในให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันด้วยครับ เบาะนั่งนะครับเป็นเบาะผ้า ไม่ได้เป็นปรับไฟฟ้านะครับเป็นปรับมือธรรมดานะครับ ที่เรามาเป็น double cab นะครับก็เบาะนั่งแถว2เมื่อกี้ลองนั่งดูแล้ว หลังไม่ถึงกับชันมากนะครับก็พอความชันของตัวพนักพิงเบาะเนี่ยมันไม่ชันมากก็อิริยาบถก็ปรับเปลี่ยนได้มากขึ้นนะฮะตัวของมาตรวัดนะครับเป็นมาตรวัดออปติตอนนะครับมีจอแสดงข้อมูลการขับขี่อยู่ตรงกลางนะครับพวงมาลัย multifunction มีสวิตช์ที่พวงมาลัยนะครับ สั่งการระบบพวกในเรื่องของเครื่องเสียง แล้วก็ดูการแสดงผลของ ตัวการใช้งานรถยนต์ได้ จอทัชสกรีนตรงกลางนะครับเป็นขนาด 8 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay นะครับไม่ได้มี Navigator มาให้ก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ปุ๊บก็ เอาตัวของ Google Map แสดงที่หน้าจอได้เกียร์ก็เป็นโอเคเป็นเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ มี Eco Mode กับ Power Mode มาให้ด้วยแล้วก็ตรงนี้ครับ เป็นสวิตช์ควบคุมกล่อง ECU ของตัว Ultra Boost นะครับ มีอยู่ 3 เบอร์ก็คือ 0 1 2 2เนี่ยเปิดเต็มเลยฮะสมรรถนะของกล่องที่เขียนโปรแกรมไว้มายังไงก็ไปเต็มๆ2เลยถ้าเกิดปิดก็เป็น0นะครับ ครับก็มาสู่ช่วงทดสอบแล้วนะครับ เมื่อกี้ลองขับมาฮะก็ ในเรื่องของการประกอบการเก็บเสียง โอเคนะฮะ น้ำหนักพวงมาลัยเนี่ย ใช้ได้ในส่วนของ Eco Mode ก็เป็นโหมดเพื่อความประหยัด สำหรับตัว เครื่องยนต์ 2.4 ที่อยู่ใน Revo Z Edition คันนี้นะครับอัตราสิ้นเปลืองเขาอยู่ประมาณสัก 15 กิโลเมตรต่อลิตรโดยประมาณอันนี้เป็นตัวเลขจาก Eco Sticker นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ใน Eco Mode ก็จะทำให้เราประหยัดเชื้อเพลิงมากยิ่งขึ้นเพราะเป็นโหมดที่บังคับไว้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็น Power Mode นะฮะ เครื่องยนต์มีสมรรถนะเท่าไหร่ปล่อยเต็มครับ แต่คันนี้พิเศษกว่านั้นตรงที่ว่า เนี่ยฮะเขาพ่วงกล่องนะครับจาก Ultra Boost นะครับของ ECU Shop เนี่ยมาด้วยนี่ผมบอกตั้งแต่แรก 30 กว่าแรงม้าที่บวกเพิ่มเข้ามาของกล่องครับตอนนี้ผมปิดอยู่นะฮะอัตราเร่ง0ถึง100ของเครื่อง 2.4 ลิตร 150 แรงม้าพร้อมแรงบิด 400 นิวตันเมตรตรงนี้อยู่ประมาณ 13 วินะครับโดยประมาณเดี๋ยวผมลองเปิดดู เรี่ยวแรงที่เพิ่มเข้ามาครับ อยู่ตอนนี้ตำแหน่งเกียร์อยู่เกียร์ 4 ฮะมาเร็วมากๆนะครับคือ ต่างกันชัดเจนเลยถ้าเกิดว่าอยู่ในโหมดของที่ไม่ได้เอากล่องเข้ามาช่วยนะครับ รอกว่ารอบจะมาก็พักหนึ่งแต่ตรงนี้เนี่ย คือมันทันใจมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมลองตั้งแต่หยุดสนิทเลยดีกว่านะฮะว่า สมรรถนะที่มันเพิ่มเข้ามาเป็นยังไงนะครับ ลองตั้งแต่เกียร์หนึ่งนะครับ คือลองมานะครับ ตั้งแต่เกียร์1จนถึงเกียร์6เนี่ย1 2 3ผมว่ามีความรู้สึกว่าไม่ได้ต่างจากเดิมมากนักนะครับสำหรับตัวที่ยังไม่ได้ใส่กล่อง แต่สัมผัสได้จริงจังเลยเนี่ยช่วงเกียร์4เกียร์5เกียร์6รอบมาเร็วขึ้นนะครับมาเร็วขึ้นเลยแล้วก็การตอบสนองต่อการใช้คันเร่งเนี่ย คือสัมผัสได้แบบ ติดเท้าว่าง่ายๆนะฮะ ถึงขั้นสับโดดแบบ ที่เคยได้ยินไหมยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่แน่นอน การตอบสนองของเครื่องยนต์ แรงขึ้นจริงๆครับแรงขึ้นแบบ ขับแบบ โอเคเลยฮะเร่งแซงนี่ทันใจตัวเลขจาก ตัวของ 80 ถึง 120 นะครับ พอเพิ่มกล่องเข้าไปแล้วเนี่ย เวลาหายไปเกือบ3วินาที คือเนี่ยฮะ ผมลองดูเมื่อกี้จาก70เลยอะ ลองกระแทกดูครับ คือ ไม่ต้องรอเลยรอบเนี่ย กดปุ๊บเนี่ยกล่องสั่งปั๊บนะฮะ เขาตอบสนองได้เร็วมากนะครับ ส่วนเรื่องของช่วงล่าง เดิมทีนะครับรีโวใช้ ช่วงล่างข้างหน้าแบบปีกนก ข้างหลังเป็นแหนบแผ่น5แผ่นด้วยกันณวันนี้ข้างหน้ายังเป็นแบบปีกนกอยู่นะครับข้างหลังก็ยังเป็นแบบแหนบแผ่นอยู่เช่นเดิมแต่ว่า ปรับ ในเรื่องของโช้คอัพใหม่ แล้วก็แหนบแผ่นด้านหลัง จาก5แผ่นถอดให้เหลือเพียงแค่3แผ่น ทาง ทีมออกแบบของ Toyota เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยการใช้งานของรถกระบะถูกใช้งานในชีวิตประจำวันมากขึ้นกว่าการนำรถกระบะไป ในด้านของเชิงพาณิชย์ในด้านของขนส่งนะครับ เพราะฉะนั้นการปรับตรงนี้มาใหม่เนี่ยก็แน่นอนว่าให้ตอบโจทย์กับการใช้งานในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้นแต่การ set up ในครั้งนี้ก็ถือว่า match กันดีนะครับ คือ นุ่มนวลขึ้นนะฮะขับสบายขึ้นแต่ก็เอาพละกำลังที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ยเอาอยู่ ส่วนของระบบเบรกนะครับเบรกเนี่ยใช้เป็นข้างหน้าเป็นดิสข้างหลังเป็น drum แล้วก็มีตัวกระจายแรงเบรกมาให้ก็โอเคแหละในการหยุดฝูงม้าที่สเปคเดิม150แรงม้าพอเพิ่มจากกล่องเข้ามาอีก30กว่าแรงม้าก็รวมๆ190แรงม้าก็ยังถือว่า เอาอยู่ครับ โดยรวมครับ ขับสนุกฮะขับสนุกเลย เดี๋ยวขอสัมผัสกับคันนี้อีกสักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังครับว่าสมรรถนะที่เพิ่มเข้ามา รวมถึงรุ่นพิเศษของ Toyota Hilux Revo Z Edition นะครับ ที่ว่าเป็น Razer Package เนี่ย มีความคุ้มค่ามากน้อยเพียงใดครับ ถึงบทสรุปของตัว Toyota Revo Z Edition Razer Package แล้วนะฮะ รถคันนี้ขับสนุกขึ้นกว่าเครื่องยนต์เดิมเยอะฮะ เพราะว่ากล่องที่พ่วงเข้ามานะครับ ลองเต็มเต็มเกียร์ดู 1 2 3 4 5 6 เนี่ย ก็จริงๆไม่ได้ต่างเท่าไหร่ แต่ สิ่งที่ต่างในกรณีเร่งแซงครับ 80 ถึง 120 เนี่ย กล่องเขาสั่งให้เครื่องทำงานได้ ดีขึ้นฮะ ดีขึ้นตรงที่ว่าหมายถึงว่าไม่ต้องไปรอรอบครับ รูปลักษณ์ภายนอกที่ปรับแต่งมาพิเศษนะฮะ ก็ทำให้ดูรถคันนี้ภาพลักษณ์เขาดูซิ่งมากขึ้น โป่งล้อที่มันดูขนาดใหญ่ขึ้น เครื่องยนต์ตอบสนองดี อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยเดิมจากเครื่องยนต์อยู่ประมาณ 15 นิดๆกิโลเมตรต่อลิตรโดยประมาณ อย่างที่เคยได้ยินนะฮะที่บอกว่าสับกระโดดเนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ช่วงเร่งแซงคุณสัมผัสได้ถึง feeling ใหม่ที่ได้จาก Toyota Hilux Revo Z Edition แน่นอน
ออกไปเติมเต็มความหมายให้ชีวิตสไตล์ใหม่ เลือก Mazda CX-30 หนึ่งใน SUV หลากหลายรุ่นจาก Mazda CX Series
จุดหมายใหม่ท้าทายได้ไม่สิ้นสุด Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ออกไปเติมเต็มความหมายให้ชีวิตสไตล์ใหม่ เลือก Mazda CX-30 หนึ่งใน SUV หลากหลายรุ่นจาก Mazda CX Series
ตอบทุกความสำเร็จเป็นหนึ่งเดียว สะท้อนตัวตนที่เหนือกว่า All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
Originality redefined.
สนับสนุนโดย Mazda Ford BRG มาถึงช่วงท่องโลกยานยนต์นะครับกับ Autoworldthailand ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวบนโลกยานยนต์กันครับแล้วก็แน่นอนครับก่อนอื่นที่จะเข้าสู่รายละเอียดของข่าวในวันนี้นะครับเริ่มแรกที่อย่าลืมนะครับใส่หน้ากากนี่นะครับล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็เตรียมตัวฉีดวัคซีนนะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้แล้วก็รอเวลานะครับแต่อย่าลืมนะครับต้องฉีดวัคซีนนะครับเอาละครับก่อนอื่นผมมียอดขายรถยนต์มาฝากท่านผู้ชมนะครับให้ดูความเคลื่อนไหวของตลาดรถยนต์กันนะครับในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่นะครับยอดขายรถยนต์นี่ทะลุทะลวงมากเลยนะครับ 50,000 กว่าคันนะครับแล้วก็เติบโตขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนี่นะครับ90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะอันนี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับมีนัยยะที่ดีสำหรับทิศทางของการเติบโตของตลาดรถยนต์แต่ว่าอันนี้ก่อนจะช่วงเข้าสู่ระลอกที่3แบบรุนแรงนะครับก็ต้องถือว่าตลาดรถยนต์ผงกหัวขึ้นมาพอดีเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งตลาดรถยนต์ในเดือนเมษายนที่ผ่านมานั้นมีอัตราการเติบโตต่อเนื่องมาเป็นเดือนที่2แล้วนะครับหลังจากที่เดือนมีนาคมก็เติบโตสูงขึ้นนะครับโดยเดือนเมษายนที่ผ่านมานั้นมีปริมาณการขายอยู่ที่ 58,132 คันเพิ่มขึ้นสูงถึง 93.1% โดยในอัตราการเติบโตนี้นะครับ ยอดขายอันดับ1อยู่ที่โตโยต้านะครับแล้วก็อันดับ2ก็เป็นของ Isuzu ครับและก็อันดับ3ก็เป็น Honda ครับ แยกย่อยลงมาที่รถยนต์นั่งนะครับก็จะมีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน 92.4% นะครับสำหรับตลาดรถยนต์นั่งนั้นอันดับ1เป็นของ Toyota อันดับ2 Honda และอันดับ3เป็น Nissan ครับ ในขณะที่ตลาดรถยนต์เพื่อการพาณิชย์นั้นมีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้น 93.1% ผู้ขายอันดับ1ได้แก่ Isuzu และอันดับ2เป็นของ Toyota ส่วนอันดับ3นั้นเป็นของ Ford ครับและทั้งนี้ก็จะทำให้ยอดขายสะสมจากมกราคมมาจนถึงเมษายนนั้นมียอดจำหน่ายรวมทั้งสิ้นแล้ว 252,269 คันนะครับก็ขยับตัวเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมานะครับโดยที่ยอดขายรวมทั้งหมดนี่นะครับอันดับ1ก็ยังคงเป็น Toyota นะครับอันดับ2เป็น Isuzu และอันดับ3เป็น Honda นะครับอย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์ก็ได้คาดการณ์ว่าตลาดรถยนต์ในเดือนพฤษภาคมนั้นมีแนวโน้มที่ชะลอตัวลงเนื่องจากความกังวลของการระบาดไวรัสโควิด -19 ซึ่งมีความรุนแรงขึ้นมาในระลอกที่ 3 นั่นเองซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็คอยติดตามดูนะครับว่าผลของโควิดในรอบนี้จะทำให้ตลาดรถยนต์กระทบกระเทือนไปมากขนาดไหน ไปกันที่เรื่องใหม่ๆในแวดวงยานยนต์กันนะครับ นั่นก็คือการเปิดศูนย์บริการเร่งด่วนนะครับ เรียกว่า Mazda Fast Service นะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในประเทศไทยเลยนะครับ ที่ Mazda เปิดศูนย์ service อย่างเดียวนะครับ Standalone เลยนะครับ ศูนย์บริการนี้จะเป็นอย่างไรนะครับบก.จุ๊บอยู่ที่นั่นแหละครับ แล้วก็จะรายงานให้เราฟังครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีเรื่องราวจาก Mazda มานำเสนออีกแล้วครับกับ Mazda Fast Service นะครับเป็นสถานที่แห่งแรกที่ Mazda ผุดโปรเจกต์ขึ้นมาร่วมกับโชว์รูมครับที่แรกนั้นตั้งอยู่แถวแถววัชรพลนะฮะเขาร่วมกับโชว์รูม Mazda Albatross นะครับ ผุดไอเดียตรงที่ว่าเป็นการซ่อมแบบเร่งด่วนนะครับรวมถึงการเช็คระยะไม่เกิน 30 นาทีไปดูกันดีกว่าครับรายละเอียดของ Mazda Fast Service นั้นมีอะไรบ้างครับผู้บริหารของ Mazda ให้คำตอบครับ
วันนี้นะครับ Mazda Sales ประเทศไทยนะครับก็ได้เปิด Mazda Fast Service นะครับซึ่งเป็นศูนย์บริการมาตรฐานนะครับเป็นแห่งแรกในประเทศไทยโดยผู้จำหน่ายของเราคือ Mazda Albatross นะครับในโปรแกรมหรือว่าการบริการของ Mazda Fast Service เองเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการตรวจเช็คระยะตามระยะทางนะครับที่สามารถที่จะให้บริการได้ภายใน 30 นาทีนะครับแน่นอนครับว่า ในตลาดรถบ้านเราเนี่ย Mazda เองเนี่ยมีผู้ใช้ อยู่แล้วเนี่ยนะครับกว่า 500,000 คันนะครับเพราะงานบริการในบางจุดนะครับในหัวเมืองใหญ่ๆนะครับหรือในพื้นที่ที่มีประชากรมีความต้องการในการนำรถเข้าบริการมีจำนวนมากนะครับ Mazda Fast Service จะเป็นโปรแกรมนะครับพิเศษนะครับที่ทาง Mazda Sales ประเทศไทยเนี่ยริเริ่มขึ้นกับผู้จำหน่ายนะครับเพื่อที่จะให้บริการได้อย่างรวดเร็วนะครับเรายังคงให้บริการในเรื่องอื่นๆนะครับที่ทำได้ เช่นเดียวกับโชว์รูมหลักเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับหรือผ้าเบรกเองก็ตามนะครับเราก็จะเริ่มที่ซอยวัชรพลแห่งนี้นะครับโดย Mazda Albatross นะครับเป็นที่แรกนะครับแล้วเราก็จะเริ่มเดินหน้านะครับโดย ใช้กลยุทธ์นะครับยุทธศาสตร์ของการที่จะ ปรับปรุงการให้บริการอย่างรวดเร็วนะครับในจุดหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นประดิษฐ์มนูธรรมนะครับหรือว่าในส่วนของถนนศรีนครินทร์นะครับเพชรเกษมนะครับเจริญนครนะครับหรือว่าในต่างจังหวัดอย่างเช่นจังหวัดขอนแก่นเป็นต้นนะครับก็จะเป็นอีกหลายๆจุดนะครับพื้นที่ที่มีความต้องการในการรับงานบริการสูงนะครับก็จะเป็นแผนกลยุทธ์พื้นที่นะครับที่ทาง Mazda Sales ประเทศไทยจะร่วมมือกับผู้จำหน่ายทั่วประเทศนะครับเพื่อที่จะ นำเสนอนะครับโชว์รูม Mazda Fast Service นะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ ปีนี้เป็นต้นไปครับ
นั่นก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงของท่องโลกยานยนต์นะครับ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ www.autoworldthailand.com นี่นะครับ และสำหรับวันนี้เราจะทิ้งท้ายกันด้วยเรื่องสนุกๆในการขับรถนะครับ เป็นผลงานของเคนบล็อกครับ อดีตนักแข่งแรลลี่โลกนะครับที่ตอนนี้ก็ผันตัวเองมาสนใจในเรื่องของ Extreme Motorsport ครับ และวันนี้ต้องบอกว่าเขานี่เป็นมือหนึ่งในเรื่องของดริฟต์เลยนะครับ เรียกว่านักดริฟต์ระดับโลกนะครับ คนนี้ก็มีผลงานออกมาเรื่อยๆนะครับ และครั้งนี้เขาก็ทำคลิปขึ้นมานะครับ เรียกว่า Ultimate Urban Playground นะครับ ซึ่งก็เป็นการปิดเมืองซานฟรานซิสโกนะครับ เพื่อที่เขาจะขับรถ Ford Fiesta ของเขาเนี่ยครับในสไตล์ดุดันของเขาเนี่ยนะครับในซานฟรานซิสโก ต้องบอกว่าสนุกเร้าใจมากๆ อย่าลืมนะครับ นี่เป็นการปิดเมืองจากการถ่ายทำขึ้นมานะครับ เป็นการขับจริงแต่ว่าสถานการณ์นั้นเขามีการดูแลอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นห้ามลอกเลียนแบบนะครับ เราจะมาขับดริฟต์กันอย่างนี้ในเมืองบางกอกของเราเนี่ยไม่ได้นะฮะ อันนี้เราให้ดูเพื่อที่จะเป็นดูลีลาของเขาเป็นการบันเทิงนะครับ ไปชมกันเลยครับ สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X
รู้ก่อนขับกับ Isuzu ตอนขับรถในช่วงหน้าฝน หลังจากที่เราได้ทราบถึงวิธีการเตรียมรถให้พร้อมรับกับหน้าฝนไปแล้ว เมื่อรถพร้อมการขับขี่ก็ต้องพร้อมเพื่อรับสถานการณ์ในขณะที่เราจะขับขี่ท่ามกลางฝนตกด้วย รู้ก่อนขับกับ Isuzu ตอนนี้จึงมีข้อแนะนำการขับรถในช่วงหน้าฝนมาฝากกันครับ ใช้สัญญาณไฟให้เหมาะสม ตามที่บอกไปเมื่อตอนที่แล้วขอย้ำกันอีกครั้งระหว่างการขับขี่รถยนต์ เมื่อเกิดฝนตกควรใช้สัญญาณไฟให้เหมาะสม ด้วยการเปิดไฟหน้ารถเพื่อให้คันอื่นสังเกตเห็น หากฝนตกมากๆ สามารถเปิดไฟตัดหมอกหน้าหลังร่วมด้วยได้ แต่ไม่ควรเปิดในขณะที่ไม่มีฝนตก หรือฝนตกปล่อยๆ เพราะนอกจากจะผิดกฎหมายแล้ว ยังแยงตาผู้อื่นที่ใช้ทางสัญจรเดียวกันอีกด้วย ใช้สัญญาณไฟเลี้ยวทุกครั้งเมื่อต้องเปลี่ยนช่องทาง และงดเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินขณะที่รถของคุณเคลื่อนที่ ควรเปิดไฟฉุกเฉินเฉพาะขณะที่รถจอดเสียหรือจอดกีดขวางบนเส้นทางจราจรเท่านั้น ลดความเร็วของรถ เมื่อฝนเริ่มตกใหม่ๆ ควรลดความเร็วให้ช้าลง เพราะเม็ดฝนจะรวมตัวกับฝุ่นหรือเศษดินบนผิวจราจรกลายเป็นโคลนลื่นๆ ทำให้รถเสียอาการและหมุนได้ง่าย ควรเว้นระยะห่างให้มากกว่าเดิม เพราะขณะที่ฝนตกจะลื่นกว่าปกติ หากเกิดเหตุฉุกเฉินด้านหน้าจะได้มีระยะเบรกที่ปลอดภัยและหยุดรถได้ทันท่วงทีครับ ระมัดระวังการใช้เบรก หากจำเป็นจะต้องเหยียบเบรกในขณะฝนตก การเหยียบเบรกแรงๆบนถนนที่เต็มไปด้วยน้ำ อาจจะทำให้รถของคุณเสียหลักได้ง่ายกว่าถนนที่แห้ง โดยเฉพาะรถยนต์ปิกอัพที่ด้านหน้าหนักกว่าด้านหลัง ยิ่งเสียหลักหมุนได้ง่ายกว่ารถยนต์ประเภทอื่นๆ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงควรเว้นระยะห่างของรถคันหน้าให้มากขึ้น เพราะเมื่อต้องเบรกจะได้ค่อยๆเหยียบเบรกให้รถชะลอตัวลง จะปลอดภัยกว่าและรถไม่เสียอาการจนเกิดอุบัติเหตุนั่นเอง ระวังน้ำท่วมขัง เลี่ยงการขับรถลุยจุดน้ำขังด้วยความเร็วสูง อาจจะทำให้เกิดอาการเหินน้ำจนรถเสียหลักและควบคุมรถไม่ได้ นอกจากนี้การลดความเร็วในขณะที่ผ่านจุดน้ำท่วมขัง จะไม่ทำให้น้ำกระเซ็นไปโดนรถของผู้อื่น รวมถึงคนบนทางเท้าอีกด้วย หากทางข้างหน้ามีน้ำท่วมขังสูง ถ้าสามารถหลีกเลี่ยงได้ควรเปลี่ยนไปใช้เส้นทางอื่น แต่หากจำเป็นที่จะต้องไปในเส้นทางที่มีน้ำท่วมสูง ก็จะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ และมีเทคนิคในการขับรถฝ่าน้ำท่วมสูง ซึ่งรู้ก่อนขับกับ Isuzu จะได้นำวิธีการมานำเสนอให้ทราบในโอกาสต่อไปครับ ที่สำคัญควรจดจ่ออยู่กับการขับขี่ ไม่ควรละสายตาจากถนนโดยไม่จำเป็น เพราะเหตุการณ์ไม่คาดฝันย่อมเกิดขึ้นได้มากขณะที่ฝนตก เมื่อเกิดสถานการณ์คับขัน จะได้หลบเลี่ยงได้ทันท่วงที ข้อแนะนำสุดท้ายไม่ควรจอดรถใต้ต้นไม้ เพราะฤดูฝนอาจจะมีพายุลมแรง ต้นไม้อาจจะหัก หรือล้มมาโดนรถจนเกิดความเสียหายได้ ก่อนจากกันขอย้ำเตือนกันครับ ออกจากบ้านทุกครั้งต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่เสมอ เว้นระยะห่างและหมั่นล้างมือบ่อยๆ เพื่อลดความเสี่ยงจากโรคโควิด -19 และเข้ารับการฉีดวัคซีนเพื่อร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันหมู่นะครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับ Toyota Revo Z-edition Razer Package นะครับ ได้กล่องซิ่งมาอีกหนึ่งใบ โอ้โห สมรรถนะคนละเรื่องเลยฮะ ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวในรายการ Auto Motor Thailand สัปดาห์นี้นะครับสำหรับท่านที่พลาดรับชมช่วงไหนของรายการนะครับ ไปรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel Auto Motor Thailand หรือ Facebook Fanpage Auto Motor Thailand และเว็บไซต์ Autoworldthailand ครับกลับมาพบกันใหม่นะครับ ทุกวันเสาร์ 23.00 ถึง 23.30 น. กับรายการ Auto Motor Thailand ครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ